สวัสดีครับเพื่อนครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามา คุยกันในเรื่องของการทำผสมพม่าไทยในยุคกลางนะครับ การทำผสมพม่าไทยในยุคกลางเนี่ย ก็จะบอกว่ามันเป็นยุคของเหล่าปะก๋อยนะครับเป็นสายพันธุ์เหล่าปะก๋อย นะครับเป็นสายพันธุ์ไก่ไทยนะครับซึ่งไม่มีเลือดอื่นผสมเลย นะครับเป็นสายพันธุ์สายสายสายพันธุ์ไก่ไทยจริงๆนะครับที่สามารถเอามาต่อกรกับพม่าที่ ที่รุ่งเรืองมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในสายพันธุ์เหล่าปะก๋อยเนี่ย <coughs> จะต้องพูดถึง ลักษณะการชนของเขานะครับเป็นไก่ กัดนะครับเชิงดีทุบหลังนะครับตีให้ คู่ต่อสู้นะครับเกิดอาการนะครับทำให้ไก่พม่าเนี่ย สู้ไม่ได้นะครับในเรื่องของทั้ง เบอร์แข้งในเรื่องของเชิงชนนะครับ ในยุคเหล่าปะก๋อยเนี่ยก็มีอยู่ตัวดังๆที่ผมเห็นก็เจ้าแดงดอกของครูเลิศนะครับ เจ้าเหลืองของครูดวงนะครับ เหล่าดีเซลหลังสวนของครูนิ่มนะครับและมีหลายๆตัวที่ที่ไม่ได้เอ่ยนะครับก็มีเขียวเหลาของครูรันนะครับมีหลายๆตัวที่ผมเห็นชนในสนามจริง นะครับก็ต้องบอกว่าพวกนี้เนี่ยจะตีจะจะจะเป็นจะเป็นเชิงดีนะครับเชิงสนิทกัดหลังนะครับทุบหลังนะครับแล้วก็เก่งนะครับในช่วงหนึ่งนะครับที่ต้อง เหล่าปะก๋อยเนี่ยที่ต้องต่อกรกับพม่าเนี่ยแทบว่ามีอยู่ยุคหนึ่งเป็นยุครุ่งเรืองที่ป่าป่าพม่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พม่าเนี่ย ก็ได้พัฒนาขึ้นมาในการใช้ต่อยาวๆเข้ามาชน นะครับก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เริ่มจะเบียดปะก๋อยขึ้นมาได้แล้วนะครับมีการแพ้กันชนะสูสีกันไปสูสีกันมานะครับ ก็ก็สุดท้ายเนี่ยมาอยู่ในชุกปลายๆของปะก๋อย <coughs> นะครับ ในยุคของปลายๆของปะก๋อยเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเนื่องจากมีการชนไว้ต่อยาวๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีคำนิยามขึ้นมาบอกว่าเล่นปะก๋อยนะครับอย่าดูหัวนะครับให้ดูตัวคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยครับ นะครับก็ ในในในเรื่องของการชนกับพม่าในในแต่ละครั้งเนี่ยปะก๋อยก็จะบางตัวนะก็จะใช้หัวนำไปก่อนแล้วถึงจะเข้าถึงคู่ต่อสู้ นะครับแต่ถ้าพม่าตัวลีลาดีๆเนี่ยการที่จะเข้าถึงเร็วๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะ <coughs> จะเปลืองตัว นะครับเปลืองตัวนะครับต้องเจ็บก่อนนะครับถึงจะเข้าถึงนะครับบางตัวยิ่งแต่งตัวช้าเนี่ย ต้องรอให้ขนแห้งเนี่ยกว่าจะเข้าถึงพม่าเนี่ยมันโดนโดนตีไปก่อนนะครับกว่าที่จะเข้าถึงตัวได้เนี่ยก็ก็สูญเสียไปเยอะนะครับสูญเสียในเรื่องของของของพลังงานสูญเสียเรื่องของของแผลที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลย มีมีคนเนี่ย เอาระหว่างพม่ามาผสมปะก๋อย นะครับเขาทำเพื่ออะไรจุดประสงค์ จุดประสงค์หลักๆเพื่อต้องการให้ไก่ ลูกผสมขึ้นมากับเหล่าปะก๋อยนะให้มีแข้งหน้านำนะครับให้มีแข้งหน้านำแล้วถึงเข้าไปประกบ จากเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้หัว นะครับจะใช้หัวเข้าไป ก็ที่เขาจะเชียร์กันว่าเอาหัวมาส่งเอาหัวมาส่งอะไรพวกนั้นนะครับก็จะมีการนำพม่าเนี่ยเข้ามาผสมกับ ปะก๋อย นะครับส่วนมากก็จะเป็นเขาจะยืนพ่อปะก๋อยและแม่พม่าเขาจะดูแม่พม่าที่เตะ แต่ต้องเป็นพม่าที่เดิน นะครับถึงจะทำสำเร็จพม่าเดินเตะจิ้มคางเดินเตะจิ้มคางเตะเยอะๆนะครับแล้วก็ไปผสมกับพ่อปะก๋อยนะครับเพื่อให้มีลูกหน้าเตะนำแล้วถึงเข้าไปประกบ นะครับอันนี้คือสิ่งแรกนะที่เป็นการผสมระหว่าง ไทยกับพม่า นะครับก็คือปะก๋อยกับพม่าเข้ามานะครับในยุคกลางยุคนี้นะครับนอกจาก เป็นการผสมกันเข้ามาเพื่อต้องการลูกหน้านำแข้งหน้านำนะครับเพื่อการเสริมเชิงชนนะครับเพื่อให้การเข้าไปถึงคู่ต่อสู้หรือคู่ต่อสู้ที่เป็นพม่าเนี่ย เพื่อลดการสูญเสียนะครับหรือ หรือลด หลายๆอย่างนะครับที่จะทำให้ไปสู่การการแพ้ไปในที่สุดเนี่ยก็มีการผสมขึ้นมาเพื่อต้องการให้เตะนำและประกบตีเตะนำและประกบตีเหมือนกับพม่านะครับต่อมาเนี่ย เนื่องจากมีการผสมได้แล้วก็จะมีการพัฒนาสี นะครับสีก็จะเป็นสีออกสีสา นะครับสีสานะครับนอกจากการเดินเสิร์ฟแล้วเนี่ยเขาต้องการพัฒนาให้มันแทงเหมือนพม่าเพื่อให้คู่ต่อสู้เนี่ย มีอาการแล้วก็แพ้ไปในที่สุดนะครับอันนี้คือ การพัฒนาพม่าไทยในยุคกลาง นะครับต่อมาเนี่ยเนื่องจากมันเป็นสิ่งที่ที่ที่ทำขึ้นมาแล้วเนี่ยประสบผลสำเร็จมาอยู่ช่วงหนึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ก็จะมีการที่ ไก่ไทยกับไก่ไก่ไทยต้องชนกัน นะครับเนื่องจากเนื่องจากมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ ไก่ไทยเนี่ย เวลาทำขึ้นมาเนี่ยมันสามารถชนได้ทั้งไทยชนได้ทั้งพม่า แต่เวลามันออกชนเนี่ยมันมันไม่ได้ชนเนี่ยมันก็ต้อง ต้องอยากชนก็ต้องไปชนกับไทยด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามันชนไทยด้วยกันเนี่ย ไอ้พวกที่เป็นก่อยร้อยนะครับมักจะชนะลูกผสมระหว่างพม่าไทย นะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นมืออาชีพ นะครับเวลามันขึ้นกดคอพวกเนี่ยมันก็จะลายหัวไอ้ตัวที่เป็นไทยม่าเนี่ยมันก็จะเลียงหัวนะครับปอก๋อยลูกร้อยเนี่ยก็จะตีนะครับเวลามันกดซ้ายกดขวาเนี่ยมันก็จะตี ชนะเพราะว่าไอ้พวก พม่าไทยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นมืออาชีพนะครับมันติดลูกพม่าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกถนัดที่เขาใช้เดินเสิร์ฟเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลเพราะมันถูกการประชิดตัวลูกร้อย นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาพัฒนานะครับการขึ้นมาในช่วงของยุคกลาง นะครับในในช่วงของยุคกลางไม่ว่าจะเป็นการทำสีหลอกนะครับสีหลอกนะเป็นการสีหลอกถึงแม้สีหลอกอาจจะเป็นพม่า ไทยนะครับปะก๋อยพม่าหรือสีหลอก ที่เป็นหงอนหมูบสีพม่าสีทองหงอนช่อแต่เชิงชนเป็นก๋อย <coughs> นะครับพวกนี้เนี่ยเวลามันไปชนพม่าเนี่ยมันมันจะเก่งเพราะมันมีลูกหน้านำแล้วก็เกาะตีนะครับบางตัวที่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 โดนสีหลอกเลยเนี่ยที่มันที่บางทีมันตีไทยไม่ได้เนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นลูกผสมที่ระหว่างปะก๋อยพม่าเนี่ยมันก็จะแพ้ไป นะครับ อันนี้คือยุคกลางนะครับที่เขาทำเป็น ก๋อยม่าขึ้นมาที่หรือว่าเป็นพม่าไทยขึ้นมานะครับอันนี้คือเขาต้องการ เสริมเพิ่ม นะครับกลยุทธ์และวิธีนะครับที่จะเอาไปปราบชนะคู่ต่อสู้นะครับโดยใช้สีหลอกกับการเดินสาดเข้าไปเพื่อให้ถึงคู่ต่อสู้โดยไม่มีเกิดการบาดเจ็บหรือเกิดการ เสียเสียเชิงชนให้น้อยที่สุดนะครับอันนี้คือในยุคกลาง นะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมาดู เป็นไทม่านะครับไทม่าที่การคอตี นะครับการคอตีนะครับก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ ที่ที่ต้องบอกว่า ปราบไก่ไทยนะครับได้อยู่หมัดนะครับ แต่ก็มีข้อดีข้อเสียอยู่นะครับว่าวันนี้ก็ สวัสดีครับ